สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีพี่คมสันด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่คมสันค่ะ ซื้อรถกับทางพี่แจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
ซื้อแบบไม่ได้ตั้งใจรีบมาแต่ว่ามาเจอแจ็คปุ๊บ ทีแรกเขาโยนให้คนหนึ่ง แต่มาดูแลผม
ครับ
อ่า
ผมก็ขึ้นไปปุ๊บ
ค่ะ
หลานหลับอยู่บนรถ แฟนอยู่บนรถ ผมก็ยังไม่รู้ละผมก็มาคุยกันแล้วโอเค ปุ๊บ คือตกลงต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็คือได้ตามที่ผมต้องการ
อ่า
ผมประทับใจครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้ตัวรถเป็นยังไงบ้างคะพี่
ยิ่งเจอตัวรถยิ่งประทับใจใหญ่เลย
ครับ
<laughs>
โอเคแจ็ค
ครับขอบคุณมากครับ
อืม แล้วทางโชว์รูมฟอร์ด
ครับ
RMA การบริการการต้อนรับเป็นยังไงบ้างคะของฟอร์ดพระราม 5
ดีอยู่ครับวันนั้นผมก็แบบเซอร์เมามา
คันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกของพี่คมสันไหมคะ
ใช่ครับ
ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่
คือ ผมอยากให้แฟนใช้เขาจะขับไปตลาด คือผมว่าช่วงล่างมันจะนิ่ม
ครับ
มันจะใกล้เคียงกับรถเก๋งนิดนึง
ครับ
คือขับผู้หญิงขับอ่ะสบายแน่นอน
ครับ
คือผมไม่ได้เอาไปลุยแน่นอนคันนี้ก็ถึงได้ว่า4x2
อ่
ครับ
ผมรู้อยู่
าค่ะ
ผมไม่ได้ไปปีนเขาอะไรเยอะแยะผมก็ถามแจ็คมันต่างกันยังไงโน่นนี่นั่นคืออันนี้เรื่องจริง
ครับ ครับ
ผมถามแจ็ค เอ๊ะมันต่างกันยังไง ไอ้โฟ
ระหว่างขับสี่ขับสองใช่ไหมคะ
4x4 กับ
อ่า ค่ะ
ครับ
4x2นี่แหละผมก็ถามแจ็คว่า
ครับ
มันไม่ต่างกันเยอะแต่4x4ถ้าขึ้นเขามันลุยได้เยอะกว่านี้
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ไปขึ้นเขาเราก็วิ่งอย่างเงี้ย
ครับ
ไปตลาดโอเค
<laughs>
ครับ
ไปคือจุดประสงค์ที่เราจะต้องใช้ครับ
ครับ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับ
ยังไงอยากให้พี่คมสันค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับฟอร์ดไอเมพระราม5หน่อยค่ะพี่
ครับ ถ้าใครออกรถกับเวฟพระรามห้าผมฝากน้องแจ็คไว้คนหนึ่งครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะเป็นอีกหนึ่งเสียงจากลูกค้าที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด
โอเค
RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ
ครับ
เชิญเลยจ้ะ
ขอบคุณพี่คมสันมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับที่ไว้วางใจให้ผมได้ดูแลนะครับก็ถ้าผิดพลาดอะไรประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ไม่มีครับ
ครับขอให้รถ
มี นิดหน่อย
<laughs> ครับ
แจ็คเลย
ครับขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆเลยนะครับ
คือ ผม ครับผมขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ับ
คะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ